สวัสดีครับ ครับช่วงนี้นะครับ เป็นช่วง หลังออกพรรษาครับปลายฝนต้นหนาวครับ ก็ อากาศก็เริ่มแห้งนะครับ ฝนก็เริ่มจะหมดไปนะครับ อากาศเย็นจากประเทศจีนก็มาบ้างไม่มาบ้างนะครับ เป็นช่วงที่เปลี่ยนถ่ายฤดู ความชื้นในอากาศก็ยังพอมีบ้างครับ แต่ว่าเริ่มจะน้อยลงเรื่อยๆนะครับ อากาศตอนเย็นนะครับ ตอนกลางคืนก็จะเริ่มเย็น แต่ว่ากลางวันนะครับแดดร้อนมากนะครับ ท้องฟ้าเปิดนะครับ ท้องฟ้าเริ่มเปิดแดดแสงแดดจะจ้ามากครับ แดดร้อนมากนะครับ ความชื้นในอากาศก็จะน้อยลงครับ ต้นข้าวก็นะครับ เป็นรวงแล้วนะครับ เป็นรวง แล้วก็อากาศก็เริ่มแห้งแล้วก็ ลมมานะครับต้นข้าวก็ล้มนะครับ นี่คืออากาศปลายฝนต้นหนาว แต่ว่ายังไม่เข้าสู่ฤดูหนาว เต็มที่นะครับ กรมอุตุยังไม่ประกาศให้เข้าสู่ฤดูหนาว เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลง ลม ความกดอากาศสูงจากประเทศจีนนะครับ มาบ้างไม่มาบ้างนะครับ ยังไม่เข้าสู่ ชัดเจนนะครับ ก็เลยยังไม่มีการประกาศการเข้าสู่ฤดูหนาว แต่ช่วงนี้นะครับอากาศ ก็เปลี่ยนถ่ายจากช่วงหน้าฝน นะครับ ที่มีความชื้น แต่ว่า นะครับหลังจากที่เปลี่ยนเข้ามาช่วงนี้ความชื้นก็น้อยลงนะครับ ความชื้นในอากาศนะครับ ทุเรียนนะครับที่ปลูกไว้นะครับ วันนี้ จะพามาดูนะครับการเปลี่ยนแปลงนะครับ ปลูกไว้เมื่อประมาณเดือนสิงหาคม 2566 นะครับ มาถึงตอนนี้ก็ประมาณ 2 เดือนนะครับ 2 เดือนนิดๆนะครับ ก็นะครับ จากที่แรกนะครับที่เคยแนะนำไป เคยนำเสนอไปว่า ต้นทุเรียนต้นขนาดนี้นะครับ มีต้นขนาด 60 บาท แล้วก็ ต้น 80 บาทนะครับ 60 บาทนะครับ50 บาทกับ 60 บาทนะครับจำได้ สั่งซื้อมาจากทางภาคใต้ครับ แล้วก็ มาค้างไว้ในถุงนะครับ เกือบปีนะครับ ช่วงที่มาหมดฝนจะหมดฝนก่อน ปีที่แล้วนะครับ ก็เลยยังไม่ลง ก็เอาไว้ในถุงรดน้ำอยู่ ประมาณ 8-9 เดือนครับ จนถึงเดือนสิงหาคมถึงได้ลงมาลงปลูกนะครับทำให้เป็นต้นกล้าที่ค้างปีครับ เขาก็จะมีอาการโรยหน่อยนะครับ เพราะว่า ดินปลูกในถุงหมดธาตุอาหารนะครับ ก็ลงปลูกไปในช่วงเดือนแรกนะครับ1 เดือนแรกจะไม่ให้ปุ๋ยครับยังไม่ให้ปุ๋ย เพราะว่า ลง หลุมปลูกที่ไม่มีการปรุงดินนะครับ โดยใช้สูตรที่ว่า ให้เขา ลงไปอยู่ในดิน ลงไปในดินแล้วก็ ให้เขาทำความคุ้นเคย รากเขาทำความคุ้นเคยกับในดิน ซึ่งดินนี้นะครับเป็นดินถมประมาณ1 ปี กว่าๆครับ ปลูกบนคันนาบ้างนะครับ ดินถมดินก็ยังไม่แน่นนะครับ ก็เลยยังไม่ปรุงดินเลือกปลูกที่แบบไม่ปรุงดินครับ แต่ก็มีผสมปุ๋ยคอกอยู่นิดนึงนะครับ ปุ๋ยคอกไม่มากนะครับ แล้วก็ไม่ได้ขุดหลุมกว้างนะครับ ขุดหลุมเฉพาะที่ ปลูกแล้วก็ ลงถุงได้นิดหน่อยนะครับ ไม่ถือว่าเป็นการปรุงดินนะครับ เพราะว่าเราไม่อยากทำหลุมปลูกนะครับ ใช้สูตรแบบนั้นนะครับ วันนี้นะครับก็ได้มาติดตามดูนะครับ หลังจากลงปลูกไป1 เดือนไม่เคยให้ปุ๋ย ผ่านไป1 เดือนกว่าก็เลยเริ่มมาให้ปุ๋ยนะครับ เริ่มให้ปุ๋ย ผ่านมาถึงตอนนี้นะครับ ให้ปุ๋ยไป2 ครั้งแล้วครับ มีปุ๋ยทางดินแล้วก็ปุ๋ยทางใบนะครับ ใช้สูตรตัวหน้าเยอะๆนะครับ 25 77ปุ๋ยทางดินนะครับ แล้วก็ ปุ๋ยทางใบก็ 25 55 นะครับ ผสมกับ แคลเซียมโบรอนแมกนีเซียมสังกะสีครับ ส่วนทางดินก็ผสมกับฮิวมิกนะครับ โปรยรอบๆนะครับ รอบๆ เมื่อเข้าสู่หน้าหนาวก็เลยได้ทำ หมดฝนนะครับ ก็เลยได้คลุมดินนะครับ เพราะว่าช่วงแรกๆอากาศเริ่มเย็นก็เลยคลุมดินแล้วก็แดดร้อนในกลางวันครับ เอาหญ้าเศษหญ้ามาคลุมดินครับ คลุมดินไว้ อันนี้คลุมมาประมาณ2 อาทิตย์ครับ2 อาทิตย์ยังไม่คลุมเยอะนะครับ ยัง เพิ่งเริ่มคลุมนะครับ แล้วก็ เมื่อ2 อาทิตย์ก่อนนะครับ ก็ได้ให้ปุ๋ยคอกนะครับบริเวณนี้นะครับ รอบเนี่ยอยู่ข้างใต้นะครับ ข้างล่าง บางๆครับวนรอบนะครับ เวลาให้ปุ๋ยก็วนรอบปุ๋ยเคมีก็วนรอบ 50 เซนติเมตรนะครับ ไม่ให้โดนชิดโคนนะครับ ก็ สภาพที่เห็นนะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับ สภาพนี้นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับว่า ไม่ได้อยู่ที่สวนเป็นประจำนะครับ เพราะว่ามีงานประจำทำงานประจำ แล้วก็ มาดูบ้างเป็นบางครั้งนะครับ ตอนแรกที่ฝนหมดนะครับ เมื่อประมาณ2 อาทิตย์ก่อนนะครับ หมดฝน ไม่ได้ทำระบบน้ำไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเห็นว่าฝนตกชุกนะครับ ก็ยังไม่ได้เดินสายน้ำเดินไว้แต่ว่ายังไม่ต่อเข้ากับ ระบบน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ปรากฏว่าช่วงที่หมดฝนนั้นนะครับ อากาศแห้งไปนาน แห้งเป็นประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ มาดูอีกทีโอ้โห ใบเขาขาดน้ำไปนะครับ จากสภาพอย่างนี้ที่เห็นเนี่ยนี่ก็คือมีได้ปุ๋ยแล้วก็แตก ยอดมาบ้างนะครับแตกยอดมาบ้างแล้วก็ ผ่านช่วงที่ขาดน้ำนั้นทำให้มี ใบเขาโรยนะครับ ใบเขา ขาดน้ำแล้วก็มาเจอปุ๋ยอีกขาดน้ำก็เลยมีใบสภาพเป็นอย่างนี้นะครับ ต้นนี้ยังไม่กระทบเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปดูต้นต่อไปครับว่าเป็นยังไง นะครับ ปลูกไว้ประมาณ30ต้นครับ ในบริเวณเนี่ยนะครับปลูกข้างแซม ต้นอินทผลัมสวนอินทผลัมด้วยนะครับ ต้นนี้เป็นไงครับ ว่าต้นนี้อยู่ใกล้น้ำ ก็มีรดน้ำบ้างครับเนี่ยนะครับ ก็แตกไปนี่ให้ปุ๋ยไปประมาณ1เดือนครับ ปุ๋ย2รอบแล้วนะครับรอบแรกก็1เดือนผ่านไป แล้วก็อีก15วันก็ให้อีก ผ่านมาถึงตรงนี้เนี่ยผ่านไป15วันแล้วนะครับ รวมตั้งแต่ให้ปุ๋ยครั้งแรกก็1เดือนครับ ปรากฏว่าก็มีแตกยอดมานะครับ แตกยอดมาแล้วก็เป็นใบอ่อนใบ ที่เป็นใบแก่ เป็นใบเพสลาดนะครับ สามารถ หาอาหารปรุงอาหารได้ครับ อย่างนี้แสดงว่า ต้นนี้นะครับ รากเขาเดินดีนะครับ ก็มีการคลุมหญ้านะครับ ระบบน้ำทำอย่างนี้นะครับ เปิดวันเว้นวันครับ ทีแรกเปิด ทั้งวัน เพราะว่าไม่มีคนมาเปิด สวิตช์นะครับ ก็เปิดค้างไว้เลยครับโซลาร์เซลล์ เปิดค้างไว้เลยมันก็ขึ้นมา แล้วก็ปรากฏว่าน้ำโดนน้ำทั้งวันนะครับ ดูต้นนี้นะครับ ดูต้นนี้ตัวอย่างต้นนี้เนี่ย เป็นตัวอย่างที่บอกว่าขาดน้ำนะครับเขามีใบ ยอดอ่อนแตกมานะครับ ดูนะครับ แต่ว่าช่วงที่ขาดน้ำนะครับ ช่วงที่ขาดน้ำเนี่ยนะครับทำให้เขา ใบเขาเป็นอย่างนี้นะครับ เขาเรียกว่าการ sunburn ครับ คือ แดดเผานะครับเนี่ยแดดเผา คือเริ่มให้ปุ๋ยแล้วพอดีมาช่วงขาดน้ำไม่ได้อยู่ที่สวนประจำ นึกว่าความชื้นจะไม่ หายไปเร็วขนาดนั้นนะครับ ก็เลย นะครับ พอมาดูโหอาการผ่านไป โดนแสงแดดเผานะครับทำให้ใบเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าหลังจากที่ได้น้ำแล้วนะครับเขาก็มี นี่แหละเห็นใบร่วงไป เนี่ยเห็นใบตัวนี้ เมียนยอดมาแตกมาอย่างนี้นะครับ ก็แก้ไขนะใบเก่านี้ไม่มีทางที่ฟื้นคืนได้ต้องรอใบใหม่ขึ้นมานะครับนี่คืออาการ sunburn นะครับ หลังจากที่ให้ปุ๋ยไปแล้วขาดน้ำอย่างแรงในต้นนี้นี่เห็นชัดเลยครับเนี่ยซันเบิร์นครับ แดดช่วงนี้ ปลายฝนต้นหนาวเนี่ยแดดจะแรงมากครับ ท้องฟ้าเปิดแดดแรงมากแสงแดดแรงมาก นะครับ ในช่วงนั้นเนี่ยนี่คืออาการร่องรอยที่เขาขาดน้ำเมื่อประมาณสัก2 อาทิตย์ 10 กว่าวันประมาณ 11-12 วันครับ ก่อนหน้านั้นขาดน้ำแล้วก็เพิ่งมาให้น้ำได้ประมาณอาทิตย์กว่าครับ เนี่ยนะครับดู การขาดน้ำแต่ว่ามียอดออกมานะครับ ใบเก่าไม่ต้องไปสนใจเลยครับอย่างนี้นะครับใบใหม่เนี่ยยอดออกมาเขาเป็นสามารถเป็นใบได้ต่อไปครับ ก็โอเคครับ การนำเสนอการปลูกเนี่ยนะครับไม่ใช่ จะว่ามีประสบการณ์มีความรู้อะไรมากมายครับแต่ว่า เรียนรู้ในการที่มีความผิดพลาด คือ การที่ไม่ได้ดูแลตลอดนะครับทำให้เรารู้นะครับรู้ว่า อย่างเงี้ยนะครับขาด เขาโดนแสงแดดแผดเผาแล้วก็ช่วงที่ขาดปุ๋ย นะครับแต่ว่า พอได้แก้ไขแล้วก็มียอด แตกยอดออกมานะครับ ก็จะได้แก้ไขก็จะ คง ได้ระบบน้ำที่คงที่ ต่อไปแล้วนะครับก็จะเจริญงอกงามได้นะครับ ขอให้รู้ว่าอาการเป็นยังไงครับ นี่ครับ ต้นนี้นะครับ ก็โดนขาดน้ำไปแต่ว่าเขาแตก ยอดมาก่อนหน้านั้น นะครับ ไม่มีใบที่ได้รับผลกระทบนะครับเพราะว่าใบเก่านะที่โดนแสงแดดก็คงจะร่วงไปหมดแล้วนะครับนี่เป็นใบใหม่ ที่เขาจะ โตเป็น ใบที่เป็นใบเพสลาดนะครับ ไปดูต่อไปครับ ที่บนคันนาครับ แต่อันนี้บริเวณสวนครับบริเวณสวนเป็นที่พัก ในโครงนี้ทำห้องน้ำครับ ปลูกทุเรียนไว้บนคันนาครับ1 เดือนผ่านไป2 เดือนผ่านไปครับเริ่มให้ปุ๋ยได้1 เดือน แล้วก็มีความที่ขาดน้ำก็เลยให้เห็นสภาพนะครับขอให้รู้อาการมันครับ คือคนปลูกจะรู้ว่ามันเป็นยังไงครับเป็นเพราะอะไร ก็เลยมารายงาน เป็นตัวอย่างที่มีความบกพร่องนะครับว่า เราไม่ได้ดูแลได้ตลอดนะครับมีช่วงขาดน้ำถ้าไม่ขาดน้ำช่วงนั้นก็คงจะ ใบเขาคงจะ เขียวนะครับเขียวกว่านี้แล้วก็เนี่ยตอนนี้ได้รับการแก้ไขขึ้นมานะครับ นี่มีแตกยอดขึ้นมานะครับมีแตกยอดหม่อนขึ้นมานะครับ ดูครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันครับเหมือนกัน ใบแก่ ได้รับผลกระทบจากการขาดน้ำนะครับ แล้วก็ในช่วงที่ให้ปุ๋ยใหม่ๆนะพอได้ปุ๋ยมาแล้วก็ขาดน้ำทีนี้ ก็เลยมีผลกระทบอย่างนั้นนะครับ นี่คืออะไรครับ โอ้ตรงนี้ มีแมงที่ชอบมาทำรังแล้วก็ทำใบติดนะครับ อย่างนี้นะครับ ทำใบติดกันนะทำรัง เป็น แมลงเป็นแมงมุมหรือเปล่าแมงมุม ต้องแกะออกครับให้เขา นี่มันทำลายนี่เป็นไข่แมงมุมครับ นี่ครับ อาการขาดน้ำ ได้ปุ๋ยเยอะแล้วก็มาขาดน้ำทำให้เป็นอย่างนี้นะครับ คือคนปลูกจะรู้อาการนะครับรู้เลยนะครับว่ามันบกพร่องเพราะอะไร บกพร่องเรื่องอะไรครับ ก็มานำเสนอให้เห็นนะครับเห็นเป็นตัวอย่าง อันนี้ก็คุมโคนนะครับ เนี่ยต้นนี้ก็จากการที่ขาดน้ำไปช่วงแต่ว่าเขาได้ปุ๋ยมานะครับใบแตกยอดมา เดี๋ยวก็ดีขึ้นครับดีขึ้นเรื่อยๆแต่ว่า ดูกันแล้วช่วงนี้แดดแรงครับต้องหาที่กั้นนะครับหาที่กั้น พรางแสงให้เขานะครับ ต้นทุเรียนเล็กนะครับถ้าแดดแรงมากในช่วงนี้นะครับต้อง กั้นพรางแสงครับนี่นะครับ ต้นนี้นะครับก็ ยังไม่กระทบเท่าไหร่ครับใบเขาก็สามารถเป็น ใบหากินได้นะครับเป็นใบที่ปรุงอาหารได้นะครับ สังเกตดูไปเรื่อยๆนะครับก็จะเปลี่ยนเนี่ยมีนกมาเกาะ ตรงนี้แล้วก็ ทีแรกถ้าไม่มีตัวนี้นะครับ ถ้าไม่มีไม้เนี่ยนะครับไม่มีไม้เนี่ย เขาคงจะเกาะตรงนี้นะครับตอนนี้ท่านทำให้ใบตรงนี้หล่นไปยอดหล่นไป เป็นนกมาเกาะตรงนี้เนี่ยเห็นขี้อยู่นะ ลาดลงไปตามต้นนะครับต้องแก้ไขนะครับ นี่ครับเริ่มพรางแสงนะครับอย่างเงี้ยนะครับ โดนแสงแดดแรงมากเลยครับทุเรียนเล็ก เดี๋ยวเขาคงจะแก้ไขได้รับการแก้ไขเป็นทางที่ดีขึ้น เนี่ยนะครับได้น้ำคงที่ก็มียอดออกมานะครับเนี่ย ครับ อันนี้คืออาการหลังจากที่ ให้น้ำได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ1สัปดาห์หลังจากที่ขาดน้ำไปประมาณ1สัปดาห์เหมือนกัน ทำให้เขาได้รับผลกระทบนี่ครับต้นนี้ดูครับ ต้องทำแสลนพรางแสงครับจากนี้ โดนแสงแดดแผดเผามากไปนะครับมากเลยนะครับแดดแรงมากครับขนาดคน เดินกลางแดดยังร้อนแทบหัวจะแตกครับ ต้นนี้เป็นไงบ้างครับ ได้น้ำนะครับ ก็โอเคครับนี่อาการร่องรอยของเขาครับที่ขาดน้ำช่วงนั้นนะครับใบเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยขาดอย่างเงี้ยแต่ว่าใบใหม่ที่ออกมาเขาก็จะดีครับดีขึ้น คงจะแก้ไขเดี๋ยวรอบ หน้านะครับประมาณสัก1 เดือน หรือ2 อาทิตย์ก็จะมาอัปเดตให้ดูว่าคงจะเขียวขึ้นเรื่อยๆครับ ครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันครับ เนี่ย มีการคลุมโคน เพราะว่าแดด จะร้อนมากครับก็เลยต้องให้ คลุมโคนด้วยเศษหญ้า แห้งครับ ข้างล่างก็เป็นขี้วัว พอหลังสักหน่อยนะครับดูอาการเขาปกติสักหน่อย ก็จะเอาขี้วัวมาโรยทับรอบๆนี้ครับรอบทับให้เขาเป็นตรงปลายรากเขาได้หากินนะครับแต่ว่าไม่ได้ใส่มากครับใส่พอเหมาะ เมื่อขี้วัวทับแล้วนะครับ เขาก็จะ เป็นปุ๋ย เป็นดินเป็นชั้นดินขึ้นมาอีกนะครับก็จะมีไส้เดือนมีอะไรมา ทำให้ดินโปร่งอีกลงไปอีกครับ หลังจากที่วาง ขี้วัวแล้วเสร็จแล้วก็จะ เอาหญ้ามาคลุบ มาทับอีกครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องดูรากด้วยว่า ไม่ทับรากให้ ลึกเกินไปครับเพราะว่ารากเขามีโอกาสเปลี่ยนแปลง มีโอกาสแลกเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้นะครับ มี ต้นนี้มี หลังจากให้ปุ๋ยมีการสลัดใบแล้วก็ มีใบ งอกขึ้นมาตรงนี้ก็งอกนะครับแต่ว่าเป็นตรงนี้เป็นใบอ่อน ใบอ่อนมากแล้วทีนี้เขาสลัดใบไปเยอะ แล้วทีนี้ขาดน้ำ ทำให้ตรงนี้แห้งไปครับยอดแห้งไปเลยต้องตัดออกครับนี่คือความเสียหาย จากที่ดูแลไม่ทันครับไม่ได้ค่อยได้อยู่สวนถ้าอยู่สวนประจำทุกวันจะได้เห็นอาการ จะไม่ให้ขาดน้ำแล้วก็จะ ไม่ให้ชะงักอย่างนี้ครับ แต่ว่าต่อไปนี้นะครับก็น้ำได้มาโดยระบบอัตโนมัตินะครับก็ได้ตลอดนะครับ อาจจะเยอะเกินไปด้วยซ้ำไปนะครับ ดูต้นนี้ครับเป็นยังไงครับ ต้นนี้ไม่รับผลกระทบเท่าไหร่ครับก็โอเคได้รับปุ๋ยรับอะไรก็เข้าสู่ภาวะปกติ ที่ดีต่อไปครับได้น้ำแล้วนะครับ ต้นนี้เป็นไงบ้าง นะครับต้นนี้ครับ มีอะไรครับเนี่ยโอ้ใบไม้ หนอนมาทำแมลงมาทำรังอยู่นะ เนี่ย แมงมุมครับ ก็จับแมลงมาจับแมลงแต่ว่ามัน ทำให้ มาห่อใบทุเรียนครับทำให้มันได้รับผลกระทบตรงนี้นก มาจับครับแล้วก็ขี้รถนะครับ ต้องหาวิธีที่จะไม่ให้นกจับนะครับคงจะทำไม้ยาวขึ้นมาอีกนะครับต้นนี้รู้สึกจะไม่ได้รับผลกระทบเท่าไหร่ ก็ต้นงามครับงามดีเขา งอกใบงอกยอดขึ้นมาใหม่แล้วทีนี้ ช่วงที่ขาดน้ำนั้นใบเขา ไม่ได้รับผลกระทบนะครับเพราะว่ารู้สึกหลุมนี้จะมีน้ำมา ไม่ขาดน้ำมากครับก็เลยได้ใบต่อเนื่องกันอย่างนี้ครับ ต้นนี้เป็นไงครับ โอ้ครับเนี่ยครับ ดีครับก็ เขาได้รับการ ฟื้นตัวไม่ได้รับผลกระทบเท่าไหร่ครับต้นนี้นะครับ แต่ว่าโดยสภาพใบก็เริ่มจะเขียวขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าต้องพรางแสงครับอย่างนี้ต้องพรางแสงแดดแรง แดดแรงมากครับเอาไม่อยู่นะครับ ต้องพรางแสงให้เขาแดดร้อนนะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันครับ ได้รับ เนี่ยคุมโคนอย่างนี้นะครับ คุมโคนเพื่อให้เขา รากไม่โดนแสงแดดแล้วก็ความชื้นไม่หายนะครับ ดินไม่แห้งเกินไปนะครับก็ได้เริ่มมา เนี่ยอย่างอาการอย่างเงี้ยใบย้วยอย่างเงี้ยนะโดนแสงแดดนี่ครับ โดนแสงแดดมากนะครับแรงมากก็ต้องใช้สแลนคุมนะครับ กั้นพรางแสงให้นะครับ ตรงนี้เป็นไงเหมือนกันครับนี่เห็นไหมอาการเขาโดนแสงแดด ต้องพรางแสงนะครับเนี่ยใบเก่ากัน โอ้ต้นนี้นะครับ ต้นนี้ใบร่วงไปหมดเลยยอดแตกยอดอ่อนออกมาไม่ไหวครับอยู่ไม่ได้ครับอย่างนี้ต้องถอนทิ้งเลยครับเนี่ย ถอนแล้วปลูกใหม่ครับไม่ได้เสียดายครับ อย่างนี้อยู่ไม่ได้ครับนี่ใบเขาอย่างนี้โดนแสงแดดอย่างนี้เนี่ยร่วงไปนะครับอยู่ไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวจะลองพรางแสงดูก่อนถ้าเป็นใบไม่เหลืออย่างนี้แล้วนี่ไม่ได้นะครับคงไม่รอดนะ ตายเลยครับอย่างนี้เป็นเพราะที่เขา ได้ สลัดใบทิ้งทั้งหมดแล้วก็งอก ยอดออกมาแต่ว่าไม่มีใบสังเคราะห์แสงครับเอาไม่อยู่ครับอย่างนี้ไปเลย ก็มีตายบ้างนะครับอย่างนี้ไม่ต้องเสียดายครับอย่างนี้ตายแน่นอนครับ ถ้ายื้อไว้ก็ไม่โตครับเสียเวลาต้องเอาต้นกล้าใหม่มาลงเลยครับ หรือไม่ก็จะปลูกคู่กันไปเลยครับปลูกคู่กันไปตอนนี้ถ้ามันยังมีชีวิตอยู่ได้ก็ เดี๋ยวจะพรางแสงนะครับเอาสแลนมาคลุมมาพรางแสงให้นะครับ เนี่ยต้นนี้ที่ใบเขา โดนแสงแดดแล้วก็ขาดน้ำไปช่วง แต่ว่าใบไม่หล่นครับ แต่ละต้นก็จะไม่เหมือนกันครับได้รับผลกระทบ มากน้อยต่างกันตามสภาพของเขาครับ พอใบไม่หล่นนะครับเขาก็จะงอก แตกยอดมานะครับชุดนี้ อย่างนี้ดีครับอย่างนี้ได้ใบนี้ไม่ต้องไปสนใจครับ ยังไงก็ไม่มีทางดีขึ้นมาได้ต้องรอให้เขาปรับเปลี่ยนใบเป็นใบใหม่ขึ้นมานะครับต้นนี้นะครับ ดูครับ อันนี้ให้ดูเป็นความ บกพร่องแล้วก็การแก้ไขนะครับ คิดว่าตอนนี้แก้ไขก็ดีขึ้นแล้ว เข้าสู่ภาวะปกติได้น้ำได้ปุ๋ย ต่อไปก็เหลืออากาศที่แห้งที่ แสงแดดที่ร้อนเกินไปก็จะ ใช้สแลนมาพรางแสงครับ ครับทุเรียนบนคันนาครับรอบนี้มารายงาน ความคืบหน้าหลังจากที่ปลูกไปประมาณ2 เดือนแล้วก็งด ไม่ให้ปุ๋ยเลยนะครับ2 เดือนเดือนหนึ่งแล้วก็มาให้ปุ๋ยเพิ่งให้ปุ๋ยได้2 รอบ รอบละ15 วันนะครับก็มาเห็นอาการนี้นะครับก็บอกว่า ช่วงที่ปุ๋ยรอบแรกนั้นนะครับ หลังจากที่ให้ปุ๋ยรอบที่2นะครับก็มาขาดน้ำเพราะหมดฝน ขาดน้ำไปอาทิตย์หนึ่งนะครับโดนแดดเผานะครับก็มีอาการอย่างที่เห็นนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะได้มารายงาน ดูอัปเดต การเจริญเติบโตต่อไปครับ เรียนรู้ไปด้วยกันครับ สำหรับคลิปนี้ครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ